มาค่ะวันนี้พี่อ้อมจะพามาทำของเล่นสนุกๆจากไม้ไอติมนะคะ นั่นก็คือดาวกระจายของนินจาค่ะนี่ค่ะขว้างใส่กำแพงก็กระจายเลยนะคะ วิธีนี้นะคะไม่ต้องใช้กาวหรือว่าเทปใสทั้งนั้นนะคะ วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ก็เป็นของเล่นสนุกๆในช่วงปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนี่นะคะ เตรียมไม้ไอติมมาทั้งหมด 6 ชิ้นแบบนี้นะคะ วันนี้พี่อ้อมจะใช้เป็นคนละสีนะคะเพื่อความชัดเจนของภาพค่ะ ชิ้นแรกเราก็วางแนวนี้เลยนะคะ ชิ้นที่2พี่อ้อมใช้เป็นสีเหลืองค่ะ วางทับสีเขียวแบบนี้ค่ะ ต่อมาเป็นสีส้มนะคะ วางสีส้มทับสีเหลืองแบบนี้เลย สีม่วงนะคะ เราจะสอดไปใต้สีเขียวแบบนี้ค่ะนี่นะคะ แล้วก็ทับสีเหลืองแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นสีฟ้าค่ะ ส่วนปลายเราจะสอดไว้ใต้สีเขียวฝั่งขวามือของเรานะคะ ส่วนปลายสีฟ้าเราจะวางทับปลายสีม่วงแบบนี้เลย เสร็จแล้วจะออกมาในลักษณะนี้นะคะ ชิ้นสุดท้ายค่ะจะเป็นสีแดงนะคะ เราก็จะกดไว้แบบนี้ค่ะ แล้วสอดสีแดงลงไปใต้สีเหลืองแบบนี้เลยนี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะดึงไม้ไอติมสีส้มนะคะ มาทับปลายสีแดงไว้แบบนี้ค่ะ นี่เลย แค่นี้นะคะ ดาวกระจายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และไม่ต้องกลัวว่าจะหลุดด้วยค่ะ นี่นะคะ จัดให้เข้าที่เข้าทางนิดนึงนะคะ ดาวกระจายของเราก็พร้อมเล่นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปขว้างกันเลยวิธีเล่นนะคะ เราก็ขว้างใส่กำแพงแบบนี้นะคะ ขว้างแรงๆเลยค่ะ ดาวกระจายของเราก็จะกระจายแบบนี้เลย